อะไรแล้วให้มันกลับมาได้คุณภาพใกล้เคียงมากที่สุดอันนั้นคือ ผลที่ พี่ใหญ่กับตั้มมาสอนในครั้งนี้ คือต้องการให้รู้จักว่าการเข้าใจของเรื่องของสารกาแฟเนี่ย มันแก้ไขให้กับชีวิตประจำวันอะไรได้บ้าง
เป็นศาสตร์และศิลป์
อ่า ไม่ใช่แบบทำตาม pattern อย่างเดียวเลยเฮ้ย
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ว่าเขามาสอนว่าต้องทำอย่างนี้ต้องอย่างนี้ไม่ใช่
ไม่เข้าใจ
ไม่ใช่เป็นอย่างเงี้ย
มันก็เหมือนงานช่างอะพี่นะ
ช็อตกาแฟสิบกรัม
ใช่อันนี้คือเป็นหลัก
แก้เกมยังไง
วันนี้เราทำสิบกรัมแต่รสชาติประมาณเนี้ย
เฉย
เอ้ยสิบกรัมสำหรับเราเหมือนกับมันอ่อนไปเพิ่มโดสได้ไหม
อ่า
มันก็ได้หมด
ได้
ใช่ เพราะฉะนั้นพอลูกค้าบอกว่า อยากได้ที่แบบอ่าไม่เข้มข้นมาก เราก็ลดโดสเท่านั้นเอง
ก็ลดแป้ง
หรือเพิ่มปริมาณของน้ำเข้าไปในช็อตกาแฟก็ได้แล้ว
อ่า
ถูกไหมครับ
ให้รู้หลักการ
ให้รู้หลักการ
แล้วก็ปรับ
ใช่ครับ
หรือแทมอ่อน
เรียนรู้เรียนแก้ไปเรื่อย
ใช่ครับเรียนรู้เรียนแก้เราต้องเข้าใจเนาะเพราะว่า
ๆหรือว่าหรือว่ากดกดน้อยๆก็ได้อะไร
อ่ากดน้อยๆก็ได้ คืออย่างเงี้ยทุกคนมีความคิดละ เพราะฉะนั้นอ่ะ การที่เราจะมีร้านกาแฟ หรือกำลังจะมีร้านกาแฟ เราจะได้รู้วิธีการแก้ปัญหาแล้วตอบโจทย์ลูกค้าได้ เพราะงั้นอ่ะ ถ้าทำผิดทำยังไงอ่ะ แก้ไขไง ต้องไปทำใหม่ หนึ่งวัตถุดิบก็เสียละ
อ่า
เนาะสูญเสียสูญเสียเรื่องของ
ๆมันไม่ใช่หลัก
อ่ากำไร
อันนั้นคือต้นทุนเราละ
เออ
ต้นทุนกำไร
ก็กำไรเนี่ยหายไปละ
หายไปละอ่า
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกวิธีการแก้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันง่ายสำหรับทุกคนเลย